ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นประเด็นที่ห้ามไม่ได้นะคะที่ใครจะวิพากษ์วิจารณ์หรือไม่เนี่ยเพราะว่า หลาย ๆ อย่างมันย้อนแย้งกันนะคะจากข้อเท็จจริงที่ปรากฏแล้วก็คนที่ไปร้องเรื่องนี้จนกระทั่งนำมาซึ่งการประชุมของคณะกรรมาธิการนะในส่วนของคณะกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรถึง2ครั้งในครั้งแรกเนี่ยนะคะเป็นการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงซึ่งดูเหมือนจะนอกจากจะไม่ได้คำตอบแล้วเนี่ยนะคะก็ยังทำให้เกิดการโยนเผือกร้อนกันไปมาครั้งที่2ก็อาการร่อแร่เหมือนกันนะคือแทบจะไม่ได้อะไรจากการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงเลยเนี่ยนะคะแล้วก็คนที่ไปร้องเรื่องนี้ก็คือคุณวัชระเพชรทองอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันในเมื่อมันไม่ได้เนื้อได้น้ำทั้ง2นัดของการประชุมกมธ.นะคะในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรแฉไปเลยก็แล้วกันนะคะว่าเนี่ยมันคือการเอื้อประโยชน์ต่างตอบแทนนะคะในการออกระเบียบราชทัณฑ์คุมขังนอกเรือนจำคนลงนามเนี่ยก็ได้เป็นอธิบดีแถมไม่หนำซ้ำเนี่ยเอาจริงๆกล้องวงจรปิดโรงพยาบาลตำรวจเป็นไปได้ยังไงนะคะเสียทุกตัวเลยก็เลยทำให้ประชาชนเนี่ยอดเห็นภาพนักโทษเทวดาเลยค่ะเรื่องนี้นายวัชระเพชรทองอดีตสสบัญชีรายชื่อนะคะพรรคประชาธิปัตย์ก็ให้สัมภาษณ์ถึงการออกระเบียบของกรมราชทัณฑ์ในการให้นักโทษพักรักษาตัวนอกเรือนจำนะคะโดยพี่แจ็คนะบอกว่าเป็นที่น่าสังเกตว่าบุคคลที่ลงนามประกาศระเบียบดังกล่าวเนี่ย ก็ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะซึ่งตรงนี้ล่ะมันเป็นเครื่องสะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่าการประกาศดังกล่าวเนี่ยมันเป็นการเอื้อประโยชน์ในลักษณะต่างตอบแทนและตนขอเรียกร้องนะคะให้เลื่อนประกาศนี้ออกไปอีก1ปีเพื่อไม่ให้เป็นข้อครหาต่อสังคมและประชาชนด้วยเพราะขณะนี้ประชาชนทั้งประเทศเชื่อว่าระเบียบนี้ประกาศเพื่อเอื้อประโยชน์ให้นายทักษิณชินวัตรนักโทษชาย นายวัชระบอกว่าได้รับข้อมูลมาอีกนะว่ากล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลตำรวจไม่น่าเชื่อคุณผู้ชม ทั้งหมดเนี่ยมันเสียทุกตัวเลยค่ะโรงพยาบาลตำรวจนะคะไม่ได้ไกลปืนเที่ยงเลยแต่เสียทุกตัวแล้วบังเอิญมาเสียช่วงนี้ด้วยนะคะประชาชนก็เลยไม่ได้เห็นภาพนักโทษเทวดาตัวเป็นๆนะคะแล้วบอกว่ากล้องเนี่ยที่มันเสียทุกตัวตนก็จะสอบถามเรื่องนี้ไปกับโรงพยาบาลตำรวจในการประชุมกรรมาธิการตำรวจด้วยเนี่ยนะคะก็สอบถามไปแล้ววันนี้ก็ปรากฏว่าไม่ได้คำตอบอะไรนะคะคราวนี้เนี่ยต้องยอมรับว่ามันมีคำถามที่ค้างคาใจประชาชนที่ติดตามข่าวสารอย่างมากมายในส่วนของสยามรัฐออนไลน์เนี่ยเขาก็เลยไปสัมภาษณ์อาจารย์แก้วสรรอติโพธินะคะว่า ท่านเนี่ยเป็นอดีตสวนะคะแล้วก็เป็นนักวิชาการอิสระเขาเรียกว่าถามแทนประชาชนก็แล้วกันในแง่ของข้อกฎหมายหลายๆข้อที่หลายคนยังค้างคาใจอยู่ คำถามแรกเนี่ยนะคะเขาถามว่าถ้ามันพ้น120 วันไปแล้วนักโทษชายทักษิณเนี่ยจะนอนโรงพยาบาลตำรวจต่อไปได้อีกหรือไม่นะคะอันนี้มันเป็นคู่มือช่วยนักโทษไม่ให้ติดคุกหรือไม่อย่างไรนะลองไปฟังคำตอบอาจารย์อาจารย์บอกว่าระเบียบเนี่ยบอกไว้ว่าถ้ายาวนานถึง90 วันเนี่ยนะคะก็ให้ผบ.เรือนจำนะรายงานอธิบดีราชทัณฑ์ถ้ามันถึง120 วันก็คือจะครบพรุ่งนี้คุณผู้ชมจะครบ120 วันแล้วนะคะที่นอนโรงพยาบาลตำรวจก็ให้อธิบดีเนี่ยรายงานรัฐมนตรีบทบัญญัติอย่างนี้ผู้รับรายงานจะทำแค่ลงนามว่าทราบเท่านั้นเนี่ยไม่ได้นะคะอาจารย์บอกว่าเพราะนี่เป็นการมอบหมายหน้าที่ให้ต้องตรวจสอบอย่างจริงจังว่านักโทษชายทักษิณเนี่ยป่วยจริงหรือเปล่าแล้วก็เรื้อรังหนักหนาถึงขั้นที่ว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยดูแลไม่ไหวอย่างนั้นเลยหรือไม่นะคะประเด็นต่อมาที่เป็นคำถามถามแทนประชาชนเนี่ยนะถามว่า ถ้าเขาไม่ยอมตรวจสอบเลยแล้วอะไรจะเกิดขึ้นอาจารย์บอกอย่างนี้ค่ะ ถึงจุดนี้แล้วเนี่ยอำนาจการตรวจสอบทั้งของนายกรัฐมนตรีของคณะกรรมาธิการสภาขององค์กรอิสระทั้งผู้ตรวจการแผ่นดินและปปช.ก็มีความชอบธรรมที่จะล่วงเข้ามาตรวจสอบการใช้อำนาจดุลพินิจนี้ได้แล้วเหมือนกันและจะอ้างสิทธิส่วนตัวของนักโทษเพื่อที่จะมาปกปิดข้อมูลจากการตรวจสอบอาจารย์บอกว่ามันทำไม่ได้เลยนะเอาจริงๆ ประเด็นถัดมาค่ะถามว่า ถ้ากลัวการตรวจสอบเนี่ยก็ต้องหาคือใช้ช่องทางใหม่จะได้ไม่ต้องกลับไปนอนคุกหรือเปล่านะฮะอาจารย์บอกว่า2ช่องทางแรกก็คือพักโทษกับอภัยโทษในคราว5 ธันวา ไอ้เรื่องพักโทษเนี่ยนะไม่เข้าเงื่อนไขถ้าจะเหลือลุ้นจริงๆตอนนี้คืออภัยโทษก็กลับไม่มีชื่อในประกาศดังนั้นนะคะพอวันที่6 ธันวาคมจึงเกิดช่องทางใหม่ขึ้นตามมาเลยอย่างที่เรากำลังถกเถียงกันนั่นก็คือการออกระเบียบราชทัณฑ์ว่าด้วยการคุมขังในสถานที่นอกเรือนจำนะคะที่มันครอบคลุมถึงการให้นักโทษเนี่ยไปอยู่ตามที่พักอาศัยได้นะ คำถามถัดมาค่ะระเบียบนี้เขาออกมาเพื่อนักโทษชายทักษิณจริงเหรอครับเพราะว่าเรื่องการคุมขังนอกเรือนจำนี้มีกฎหมายใหม่รับรองไว้ตั้งแต่ปี 2560 กฎกระทรวงก็ตามมาในปี 63 เนี่ยมันเป็นไปได้เหรอที่พวกเขาจะวางแผนช่วยกันมาตั้งแต่ 6 ปีที่แล้วนะคะแหมคำถามนี้หลายคนอาจจะปรบมือเกลียวเลยนะคะเพราะว่ามันโดนใจจริงๆแล้วก็อยากจะรู้มุมมองของนักกฎหมายนักวิชาการเขามองเรื่องนี้อย่างไรอาจารย์แก้วสรรบอกอย่างนี้ค่ะ ผมไม่ได้ยืนยันอย่างนั้นนะผมเห็นแต่ตัวระเบียบนี้เท่านั้นที่ดูแล้วมันน่าจะลนลานแล้วก็เร่งรัดจนตกหล่นสาระสำคัญไปหมดเพราะว่าไอ้กฎกระทรวงปี 63 เนี่ยมันระบุว่าให้วางระเบียบการบริหารแนวทางการปฏิบัติงานการปฏิบัติตัวของผู้ต้องขังแต่ละประเภทที่อยู่ในสถานที่คุมขังนอกเรือนจำทั้งหมดนี้ต้องวางระเบียบให้ชัดเจน เช่น ถ้าเราจะเลือกเอานักโทษนะคะคดีติดยาเสพติดมาฟื้นฟูให้อยู่ในวัดหรือว่ามัสยิดแห่งหนึ่งหรือว่าถ้าจะนำนักโทษที่ร่างกายทรุดโทรมเนี่ยมาพักฟื้นในไร่ข้าวโพดที่วังน้ำเย็นเหล่านี้ต้องทำอย่างไรต้องบริหารอย่างไรระเบียบอย่างนี้ต้องมีนะคะให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศขีดเส้นใต้ว่าทั้งประเทศนะคะแต่กลับเนี่ยไม่ปรากฏนะคะในระเบียบที่ออกมาเมื่อ 6 ธันวาคมที่ผ่านมาเลยมันมีการกำหนดเพิ่มขึ้นมาในเรื่องของการตั้งคณะทำงานพิจารณาคัดเลือกนักโทษกับคุณสมบัติกว้างๆและกระบวนการคัดเลือกเพื่อเสนอผบ.เรือนจำอนุมัติเท่านั้นมันชัดเจนว่ามันเร่งรัดแล้วก็ตกหล่นจริงๆนี่คือสิ่งที่อาจารย์ให้ทัศนะนะคะถามอีกค่ะ แล้วแบบเนี้ยเขาจะเอาบ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยนะคะเป็นสถานที่คุมขังนอกเรือนจำหรือไม่ อาจารย์แก้วสรรตอบอย่างนี้ค่ะ เนี่ยมันเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะในข้อแรกนั้นกฎกระทรวงปี 63 ข้อ 8 ระบุไว้ชัดเจนว่าเมื่อออกระเบียบ 6 ธันวาแล้วอธิบดีจะต้องประกาศต่อไปว่าในแต่ละเรือนจำจะมีสถานที่คุมขังนอกเรือนจำที่ใดบ้างแล้วก็ประเภทใดบ้างอย่างเช่นประเภทฟื้นฟูฝึกอาชีพผู้ติดยาเสพติดหรือว่าประเภทเตรียมตัวก่อนพ้นโทษหรือจะเป็นประเภทพยาบาลผู้ป่วยเรื้อรังหรือว่าอื่นๆอะไรก็ว่ากันไปแต่ที่สำคัญคือมันต้องมีออกมาก่อนแล้วมันต้องชัดเจนด้วย ผู้สื่อข่าวเลยถามต่อค่ะ แล้วแบบนี้บ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยอาจารย์มันเป็นประเภทไหนได้บ้างล่ะคะที่ว่ามานะคะ อาจารย์แก้วสรรบอกว่ามันก็ได้ทั้งนั้นนะอาจจะรวมนักโทษคดีคอร์รัปชันทั้งเรือนจำคลองเปรมมาฟื้นฟูนิสัยให้เลิกคดโกงก็เป็นได้หรือว่าเพื่อจะเตรียมตัวก่อนพ้นโทษก็ได้พยาบาลก็ได้ที่สำคัญคือจะต้องเปิดรับนักโทษที่ผ่านการคัดเลือกแล้วเป็นการทั่วไปจะรับแต่นักโทษ เจ้าของบ้านคนเดียวเนี่ยคงไม่ได้นะคะผู้คนในบ้านก็ต้องย้ายออกให้หมดเพราะว่าบ้านเนี่ยมันกลายเป็นที่คุมขังไปหมดซะแล้วค่ะอีกคำถามหนึ่งค่ะ ผู้สื่อข่าวถามนะคะบอกว่าอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยจะประกาศตามกฎกระทรวงปี 63 ให้บ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยเป็นสถานที่คุมขังเพียงสถานที่เดียวจากนั้นคณะทำงานตามระเบียบ 6 ธันวาก็เลือกนักโทษชายทักษิณมาอยู่เพียงคนเดียวทำแบบนี้ได้หรือไม่ อาจารย์บอกอย่างนี้ค่ะ บอกว่าถ้าอธิบดีกับคณะทำงานอยากติดคุกก็เอาเลยนะเชิญเลยติดแน่อาจารย์บอกผมรับรองเลยนะคะนี่ก็เป็นคำตอบที่หลายคนอาจจะบอกว่าขอบคุณนะคะที่อาจารย์ช่วยเฉลยข้อเท็จจริงให้ได้รับทราบเพราะว่าหลายคนก็คงจะมีคำถามอยู่ในใจในลักษณะแบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะคุณผู้ชมถ้าเราย้อนไปดู3คดีทุจริต ของทักษิณนะคะที่คุณสมศักดิ์ให้สัมภาษณ์เมื่อวานบอกว่าเขาไม่ได้เข้าข่ายบุคคลอันตรายเนี่ยนะคะคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเลยนะคะหลายคนอาจจะลืมเพราะว่าคนไทยส่วนหนึ่งขีดเส้นใต้ว่าส่วนหนึ่งนะคะลืมง่ายอาจจะจำไม่ได้แล้วนะคะว่าทักษิณเนี่ยโดนคดีอะไรบ้างแล้วก็คดีไหนนะคะที่คุณสมศักดิ์เนี่ยเขาระบุเลยบอกว่าทักษิณไม่ใช่บุคคลอันตรายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเข้าข่ายระเบียบใหม่ของกรมราชทัณฑ์การโดดอุ้มนายทักษิณของนายสมศักดิ์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าขว้างงูไม่พ้นคอจริงๆค่ะที่พูดแบบนี้เพราะอะไรสัปดาห์ก่อนผู้สื่อข่าวเอาไมค์ไปจ่อปากเจ้าตัวยังใบ้แบะแบะเลยนะคะตอบไม่ได้ไม่รู้ว่าเข้าหลักเกณฑ์ไหมยังไม่ได้ศึกษาแต่พอมาเมื่อวานโอ้โหตอบเป็นฉากเลยนะคะแสดงความมั่นใจแต่คราวนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยคือนายทักษิณเนี่ยเหตุที่ต้องระเหตุหนีออกจากประเทศไทยส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะเป็นเพราะพฤติกรรมของเจ้าตัวที่สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติโดยเฉพาะการทุจริตคอร์รัปชันที่มันสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงเนี่ยนะคะทักษิณเนี่ยถูกฟ้องร้องอยู่หลายคดีด้วยกัน แต่ว่าความผิดที่มันเด่นชัดจนทำให้นายทักษิณต้องรับโทษหลังจากที่เดินทางนะคะเขาเรียกว่าเดินทางออกจากประเทศไทยหนีออกไปนะพูดง่ายๆนะคะโทษจำคุก 8 ปีโดยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยมีคำพิพากษาไว้ 3 คดีเด็ดๆเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคดีแรกค่ะคดีสั่งการให้ Exim Bank เนี่ยอนุมัติเงินกู้สินเชื่อจำนวน 4,000 ล้านบาทแก่รัฐบาลเมียนมาโทษจำคุกก็คือ 3 ปีไม่รอลงอาญาจำกันได้ไหมคะลองมาลื้อฟื้นดูนะคะว่าคดีไหนบ้าง ถัดมาค่ะเป็นคดีหวยบนดินนะคะโทษจำคุกก็คือ 2 ปีไม่รอลงอาญาแล้วก็ให้นับโทษนะคะในคดีที่ 1 แล้วก็คดีที่ 2 เพราะฉะนั้นก็จะเหลือโทษจำคุกประมาณ 3 ปีนะคะถัดมาค่ะคุณผู้ชมเป็นคดีให้นอมินีถือหุ้นในบมจ.ชินคอปโหอันนี้โด่งดังมากนะคะเนี่ยคดีนี้คิดว่าหลายท่านคงจะจำได้นะคะโทษจำคุก 5 ปีค่ะแล้วก็ไม่ได้รอลงอาญานะคะให้นับต่อจาก 3 ปีใน 2 คดีแรกก็ทำให้นายทักษิณเนี่ย ต้องโทษจำคุกจริงเนี่ยก็คือ 8 ปีนะคะแต่ว่าอย่างที่ทราบกันดีว่าเขาเนี่ยได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะคะในการอภัยโทษจากโทษจำคุก 8 ปีเหลือ 1 ปีเนื่องจากว่า เจ้าตัวนะคะเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถือว่าทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติจงรักภักดีแล้วก็มีอาการป่วยนะคะอีกทั้งได้ยอมรับว่ากระทำผิดและสำนึกในความผิดแต่ว่าการลดโทษเหลือ 1 ปีเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่า ความผิดในคดีทุจริตนะคะการคอร์รัปชันต่างๆนานาที่เล่าให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปให้ฟังเนี่ยนะคะที่เขาเคยสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติเนี่ยมันจะถูกลบล้างไปด้วยมันไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณสมศักดิ์เนี่ยให้สัมภาษณ์บอกว่าทักษิณไม่ใช่บุคคลอันตรายไม่ใช่บุคคลที่เข้าข่ายแบบนั้นแบบนี้คุณผู้ชมก็ลองพิจารณานะคะนอกจากนี้ค่ะนายทักษิณชินวัตรเนี่ยยังมีข้อหาร้ายแรงอีกหนึ่งคดีนั่นก็คือการกระทำความผิดตามกฎหมายมาตรา 112 ที่เป็นความผิดนอกราชอาณาจักรกรณีที่เขาเนี่ยไปให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศเมื่อปี 2558 แล้วก็พาดพิงสถาบันโดยคดีนี้อัยการสูงสุดเนี่ยสั่งฟ้องไปแล้วด้วยนะคะดังนั้นเอาล่ะการที่นายสมศักดิ์ออกมาระบุบอกว่านายทักษิณเนี่ยไม่ใช่บุคคลที่อยู่ในข่ายที่ เรียกว่าน่ากลัวสำหรับสังคมและโทษที่นายทักษิณกระทำผิดเนี่ยไม่ได้เป็นภัยต่อสังคมเนี่ยนะคะทั้งหมดทั้งมวลรวมถึงข้อมูลที่ดิฉันเล่าให้คุณผู้ชมฟังก็คิดว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยนะคะก็คงจะมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะว่าเป็นไปตามที่คุณสมศักดิ์ว่าหรือไม่หรือว่าเห็นด้วยกับคุณสมศักดิ์หรือเปล่าขออนุญาตมาอีกคนหนึ่งนะคะในส่วนของคุณเทพไทยเนี่ยก็คงจะสละตะนะคะดูข้อเท็จจริงเปรียบเทียบความเป็นไปได้แล้วล่ะวันนี้เจ้าตัวออกมาฟันธงเลยนะคะบอกว่าทักษิณเนี่ยได้กลับบ้านก่อนพ้นโทษแน่ๆค่ะ ไปดูความเห็นของคุณเทพไทยเสนพงศ์อีกคนหนึ่งนะคะเป็นอีกคนหนึ่งที่เกาะติดประเด็นนี้อย่างใกล้ชิดแล้วก็ในฐานะที่อาจจะเคยมีประสบการณ์ในเรือนจำเหมือนกันนะคะก็เลยถ่ายทอดมุมมองเหล่านี้ได้อย่างเข้าอกเข้าใจนะสำหรับนายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชที่โพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook ส่วนตัวระบุบอกว่า ทักษิณได้กลับบ้านก่อนพักโทษนะคะแล้วก็บอกว่าผมยืนยันเช่นเดียวกันว่านักโทษชายทักษิณชินวัตรเนี่ยเข้าข่ายการออกไปคุมขังนอกเรือนจำตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ลงวันที่ 6 ธันวาคม 2566 นี้เช่นกัน แม้ว่ากรมราชทัณฑ์จะพยายามอธิบายให้สังคมได้รับทราบว่าระเบียบฉบับนี้ได้ออกมาเพื่อบังคับใช้กับนักโทษทั่วไปทุกคนก็ตาม แต่ว่าจุดประสงค์หลักก็คือต้องการจะเอื้อประโยชน์ให้คุณทักษิณเป็นการเฉพาะถ้าหากไม่ใช่เพื่อคุณทักษิณระเบียบฉบับนี้ก็ออกประกาศมาตั้งแต่มีพรบราชทัณฑ์ปี 60 และกฎกระทรวงปี 2563 แล้วแต่ว่าการเร่งออกระเบียบในครั้งนี้ก็เพราะมีนักโทษที่ชื่อนักโทษชายทักษิณชินวัตรเพียงคนเดียวที่กรมราชทัณฑ์นั้นจำเป็นต้องรีบเร่งในการออกระเบียบเป็นพิเศษ และที่คุณทักษิณแข็งข้อไม่ยอมปฏิบัติตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์จนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ไม่สามารถบังคับให้คุณทักษิณปฏิบัติตามกฎระเบียบได้ก็เพราะคุณทักษิณคือผู้มีอิทธิพลเหนือรัฐบาลชุดนี้ถ้าหากเป็นรัฐบาลชุดอื่นที่ไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจบารมีของคุณทักษิณผมเชื่อว่าคุณทักษิณไม่ได้ลอยนวลนอนกระดิกเท้าอยู่บนชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจสบายใจเฉิบเช่นนี้ ส่วนตัวนะคะคุณเทพไทยบอกว่าส่วนตัวผมเชื่อว่าคุณทักษิณจะใช้สิทธิ์ตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์เพื่อออกไปคุมขังนอกเรือนจำอย่างแน่นอนก่อนที่จะถึงวันพักโทษคือรับโทษมาแล้ว 6 เดือนในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ด้วยเหตุผลก็คือ 1. คุณทักษิณไม่อยากนอนอยู่ที่เรือนจำโรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 อีกแล้วนอนไปก็สะดุ้งไปถูกด่าถูกโจมตีอย่างหนักอาจจะสะเทือนถึงรัฐบาลได้ประเด็นถัดมามันมีกระแสกดดันแล้วก็แรงเสียดทานหนักขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงวันพักโทษจึงจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ออกเรือนจำไปคุมขังในสถานที่ซึ่งกรมราชทัณฑ์นั้นกำหนดเพื่อลดกระแสได้ในระดับหนึ่งประเด็นที่ 3 การถูกคุมขังนอกเรือนจำก็คือที่บ้านจะมีอิสระในการพบปะพูดคุยให้คำปรึกษากับแกนนำรัฐบาลแกนนำพรรคเพื่อไทยและบริวารได้อย่างเต็มที่ 4. การไม่อยู่โรงพยาบาลตำรวจจะลดแรงกดดันจากสังคมที่ต้องการคำตอบจากแพทย์ใหญ่และเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับอาการป่วยของคุณทักษิณตลอดเวลาและ 5. เมื่อออกจากโรงพยาบาลตำรวจกลับไปบ้านเพื่อไปคุมขังในสถานที่นอกเรือนจำก็สามารถกล่าวอ้างได้ว่าได้กลับมาแบบเท่ๆและไม่ได้ติดคุกแม้แต่วันเดียวตามที่เคยประกาศเอาไว้เพราะฉะนั้นคุณเทพไทยบอกว่าผมฟันธงได้เลยครับว่าคุณทักษิณจะได้รับการอนุญาตให้ไปคุมขังนอกเรือนจำก็คือที่บ้านก่อนจะถึงกำหนดการพักโทษอย่างแน่นอนค่ะ